อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรคราวนี้จะมา test ไฟ test ไฟให้ดูพอดีซื้อเครื่องมือมาใหม่ ตัว วัดความสว่างไฟ ตัววัดความสว่างไฟ ก็เลยพอดีมีรถมาหนึ่งคัน มาซ่อมปีกผีเสื้อใส่ไฟ แอล อี ดี รุ่นรุ่นนี้รุ่นรุ่นรุ่นแรกๆรุ่นแรกๆที่ใส่กัน อ่ากับ รุ่นนี้ อ่า ไฟสว่างตาแตกของผม อ่าเดี๋ยวคราวนี้เรามาดู ดู ความสว่างไฟกันก่อน อ่ามืดยัง อ่าเดี๋ยวดูไฟไฟที่ตัวรถก่อนนะ อ่า อันนี้ไฟรถ ไฟต่ำสูง อันนี้ไฟต่ำปกติ อ่าคราวนี้เรามาดูค่าค่าไฟ ค่าไฟเราจะวัดเป็น foot candle foot candle เท่ากับหนึ่งลูเมน ในระยะหนึ่งฟุต อ่ามาฝั่งนี้ อ่า คราวนี้เราจะมาใช้เครื่องมือวัดค่าความสว่างไฟ อ่า เป็นลูเมน แต่ว่าเครื่องมือนี้มันจะวัดเป็น foot candle ก็คือ foot candle ก็เท่ากับหนึ่งลูเมนในระยะหนึ่งฟุต อ่า ค่ามันจะเป็น foot candle เอฟ ซี ก็คือหนึ่งลูเมนในระยะความห่างของไฟกับตัวรับไฟตัวนี้หนึ่งฟุต มันจะเท่ากับหนึ่งลูเมน อ่า เดี๋ยวเราจะหาจุด กระทบ อ่า อ่า ตอนนี้ค่าความสว่างไฟโดยเฉลี่ย ซึ่งมือเราไม่นิ่ง มือเราไม่นิ่ง มันต้องตั้งอยู่ที่ที่ขา แต่เราจะมาวัดโดยประมาณ อ่า โดยประมาณ สี่พัน ห้าพัน ลูเมน อ่า ประมาณ สี่พันห้า ประมาณนี้ ประมาณ สี่พัน กว่าลูเมน โดยประมาณ อ่า คราวนี้เนี่ยดูความสว่างไฟ อันนี้คือไฟของตัวรถ อ่า นี่คือไฟของตัวรถ อ่า เดี๋ยวคราวนี้เราจะปิดตัวรถ อยู่กับที่นะ ปิดไฟตัวรถ อ่า คราวนี้จะเปิดไฟสว่างตาแตก อ่า เปิดไฟ เปิดสวิตช์ออนรถ อ่า อันนี้เราจะดูแยกชั้น ทางขวาหน่อยสิ เออ อ่า อันนี้ไฟที่เห็นแวบๆนี่คือไฟสว่างตาแตก อ่า นี่ปิดไฟสว่างตาแตก นี่คือไฟของตัวรถ อ่า นี่ไฟสว่างตาแตก อ่า ปิดไฟตัวรถ อ่า เราจะเปิดไฟสว่างตาแตก ปั๊บ อ่า คราวนี้เรามาดู ค่าไฟ อ่าเราจะวัดกันในระยะหนึ่งฟุต เท่าไหร่
เจ็ดพันแปดพันเก้าพัน เจ็ดพันแปดพันเก้าพัน
อ่าโอเค ปิดได้ เดี๋ยวเปิดไฟบ้านก่อน เดี๋ยวเปิดไฟบ้านก่อน อ่าหลังจากการ test เราก็จะเห็นได้ว่า ไฟรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่สว่างตาแตกอ่ารุ่นเก่าก็ค่าลูเมนค่า foot candle อยู่ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ไม่เกิน ห้าพัน foot candle อ่า กับไฟสว่างตาแตกก็อยู่ที่ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน ลูอ่า foot candle จาก ความสว่างไฟที่เรา test ทดลองก็เห็นแล้วว่าอันนั้นสว่างกว่าขึ้นมา อันนี้ไม่ใช่ไม่สว่างก็สว่างแต่อันนั้นมันสว่างกว่า ก็ test ทดลองดูเล่นๆทดลองเครื่องมือแต่ถ้าใครสนใจไฟสว่างตาแตกสั่งได้นะครับไปรุ่นเก็บเครื่องมือก่อนโอเคครับผม